สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูไม้สายทุ่ง ช่องอีสานอินดี้นะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ในช่วงเย็นๆมื้อนี้นะครับ ในบรรยากาศที่ ฟ้าครึ้มนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกดอกนะครับฟ้าครึ้มนี้ได้เสียงฟ้าฮ้องนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ตัดต้นมอนนะครับ ครับนี่ครับเครื่องมือนะครับในการตัดต้นมอนนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทุ่นแรงนะครับ ครับที่ผมเคย ครับให้พี่น้องได้เบิ้งทีนึงแล้วนะครับตัวนี้นะครับทุ่นแรงได้อย่างดีนะครับ ครับเหตุงาน ทุ่นแรงนะครับตัวนี้ครับนี่พี่น้องนี่ มีตัวนี้ครับที่ว่าเฮ็ดทุ่นแรงได้ดีนะครับ บางบางเจ้าเพิ่นก็ไปซื้อมา ในราคาร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทนะครับมันมีตัวนี้นะครับนี่ ครับพอสามารถที่ทุ่นแรงเขาได้ เขาก็ต้องใส่กำลังนะครับใส่กำลังดันอย่างเดียวนะครับอันนี้มันก็มีตัวนี้คอยผลักนะครับเอาออกแห้งน้อยนี่มันก็ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งนะครับ ว่า มันทุ่นแรงได้ขนาดใดนะครับ ครับออกแห้งน้อยเดียวก็ได้แล้วครับ พี่น้อง ตัดง่ายๆนะครับ ครับ อันนี้บางเจ้าเพิ่นกะใส่เลื่อยนะครับใส่เลื่อยธนู นะครับมาตัด บางคนก็ใส่ ไอ้ไกตัดกิ่งนะครับที่ใส่มือเดียวกดนะครับโอ้อันนี้นี่ต้องใส่กำลังหลายครับ แล้วก็บางเจ้าก็ใส่อันน้อยๆนะครับเป็นคล้ายๆแบบนี้ละแต่ว่า ต้องใส่กำลังนะครับต้องใส่คอมือแข็งๆแล้วครับ ดันเข้าไปนะครับ ถึงที่ตัดได้นะครับอันนี้ ต้นในต้นม้วนนี่ ในขนาดนี้ก็ตัดได้ครับนี่ ในขนาดนี้นะครับ ตัดได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ในราคาหกร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมเคยซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ กลับมาใส่ในการตัดกิ่งนะครับถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยครับ ในการ ตัดม้วนนะครับตัดมาหลายปลาแล้วนะครับหลายหลายรอบแล้วนะครับปีที่แล้วก็หลายรอบปีนี้ น่าสิตัด ว่าต่ำกว่า สองเทือนะครับเทือแรกเนี่ยตัดไปแล้วพฤษภานะครับ รอบที่สองเนี่ยสิงหาบ่สิงหากับกันยาเดือนหน้าเนี่ยนะครับอีกเดือนหนึ่ง นะครับที่ได้ตัดแต่งกิ่งทั้งเบิดเลยนะครับ นะครับถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าเป็นทุนกำลังเขาได้พร้อมแล้วก็ประหยัดเวลาเขาได้เฮ็ดงานแป๊บเดียวเขากะตัดม้วนได้ หลายนะครับ มากันเลยครับ ลองมึงอีกจะรอบหนึ่ง นะครับว่าสิ ท่านขนาดใดเข้าขนาดใดนะครับ ตกแห้งแค่น้อยเดียวกับครับครับแล้วครับ ครับก็เล็งมือได้สบายเลยนะครับเล็งมือเล็งเลยสบายเลยนะครับถ้าเปล่าเนี่ยครับครับไปเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมาหอดค้อนกัน นะครับสามสี่กอนะครับใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับ ในการ ตัดนะครับ นี่เนี่ยจะประมาณสี่ว่าต่ำกว่าห้าเดือนหกเดือนนะครับม้วนนะครับเนี่ย ครับถึงมาตัดเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ ถึงยาอ้อย สองสามเทือแล้วครับประมาณบ่ต่ำกว่าสามเทือ ก็เลยยังไม่ทันเก็บนะครับเพิ่งมาเก็บไปแล้วครับเก็บแล้วก็จะตัดออกไปเพราะว่า มันแตกขึ้นมานะครับตัวนี้มันก็จะเป็น งาน้อยครับกิ่งงาน้อยขึ้นมาเตรียมนะครับจะเป็นม้อนแหนงเรียกว่าม้อนแหนงนะครับ เก็บยาก ก็เลยตัดออกไปนะครับมันก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเรื่อย สูง สี่เมตร ได้อยู่แล้วครับสี่เมตรเนี่ย ถ้าเอาไว้นะครับนี่ตัวนี้ก็สองเมตรกว่า ครับเก็บยาก พอตัดแล้วเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะครับ เดือนนึงก็เก็บได้แล้วครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ ก็จำเป็นต้องตัดนะครับปีละ สองรอบสามรอบก็ได้ครับสามรอบก็ได้ ถ้า เพิ่นมั่นตัดนะครับสามรอบ สี่เดือนตัดทีหนึ่งครับ เก็บม้วนใบใบใหญ่นะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ ก็จะเก็บง่ายครับอย่างกับม้วนแหนงม้วนแหนงก็ต้องมาลีลีออกเก็บยากครับม้วนใบก็ลีปดปดปดก็ได้ก็เรียบร้อยนะครับเลยแป๊บเดียวก็ได้สูงแล้ว จังใดก็ ฝากพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะอ้อมอกอ้อมใจนะครับฝากติดตาม ช่องครูไม้สายทุ่งแล้วก็อีสานอินดี้นะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน นะครับเวลาที่กับผมนะครับอัดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆที่ผมเคยอัปโหลดไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้พี่น้องบ๊ายบายนะครับพบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดีครับ